สวัสดีครับช่างเปรมนะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น Macbook Air M ทู นะครับโมเดลเป็น A สองหกแปดหนึ่ง นะครับ ผมมาในอาการตัวหน้าจอเนี่ยแตกนะครับผม เห็นภาพแค่ครึ่งจอนะครับ เนื่องจากอีกฝั่งหนึ่งแตกนะครับ ผมก็ทางเรานะครับแก้ไขนะครับด้วยการเปลี่ยนในส่วนตัวกระจกจอนะครับก็คือตัว แอล ซี ดี ตัวนี้นะครับผมแต่ว่าโครงจอนะครับหรือว่า body เนี่ยก็จะใช้ตัวอันเดิมของลูกค้านะครับ อันนี้จะเป็น กระจกจอที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือตัวจอสั้นในเดิมลูกค้านะครับ สังเกตว่าจะมี รอยแตกนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็วิ่ง วิ่งขึ้นไปนะครับ ผมก็ถ้าอยู่ด้านนี้ก็จะอยู่ฝั่งขวามือของจอนะครับนี่ น่าจะแตกจากมุมล่างมานะครับ แล้วเส้นตัวหน้าจอก็วิ่งขึ้นไป เพราะตัวนี้จะ หน้าจอค่อนข้างบางนะครับ ผมก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จบงานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเครื่องนะครับ ผม macbook นะครับ อาการจอแตกจอเสียน้ำเข้าจอนะครับ สามารถส่งมาให้พวกเราแก้ไขให้ได้นะครับ ผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ